เขาเอ่ย เขาเอ่ย ให้คงไทยยืนยาวสืบต่ออนุรักษ์เอาเสื้อเชี่ยวแกนเหลืองทอง
ด้วยสภาพเศรษฐกิจของประเทศไทยในปัจจุบันที่เกิดภาวะเงินเฟ้อที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ที่เหลือเนี่ย จะจัดวันไหนยังไงบ้างเนี่ยต้องรีบสื่อสารออกไป เพราะว่าถ้าคนไม่ทราบก็จะเสียและอีกส่วนหนึ่งก็คือผู้ประกอบการในส่วนของโอท็อปของจังหวัดเอง
3 2 1เปิดงานอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่านค่ะ วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษแห่งนี้ค่ะ และก็สำหรับในช่วงนี้นะคะต้องขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านสำรวยเกตกุลค่ะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านอนุรักษ์ธรรมประจำจิตค่ะ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ ท่านพัฒนาการจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ท่านวริศราโสภาค่ะ มานะคะ ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษเจ้าของสถานที่แห่งนี้เป็นเจ้าภาพนะคะ ในเรื่องของสถานที่แล้วก็รวมไปจนถึงค่ะต้อนรับนะคะ ท่านรองประธานหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ท่านชาญณรงค์ทวีสารค่ะ น้อยพรหมค่ะ และรวมไปจนถึงนะคะท่านนาย
หมูเนื้อแดงราคากิโลกรัมละ 130 บาท ต่ำกว่าตลาดทั่วไปร้อยละ 25 น่องไก่ ไก่น่องที่สะโพกราคากิโลกรัมละ 50 บาท ต่ำกว่าตลาดทั่วไปร้อยละกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจผู้ประกอบการโอท็อป SME ทั้งในจังหวัดศรีสะเกษและต่างจังหวัดรวม 100 คูหา ดนตรีของวง SSARU Jazz Band ของมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษเป็นต้น การจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ในการสถานที่ในการจัดงานในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว
ครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับท่าน ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ ที่ ครับท่าน ดร.จเรธรรมจารีท่านนายกสมาคม เอกชนนะครับ แล้วก็พี่น้องที่มาร่วมกิจกรรมที่ เคารพทุกท่านครับในวันนี้ผมมีความยินดีนะครับและก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเปิดโครงการนะครับพาณิชย์